ช่อง Proud Isan Proud Isan Channel ภูมิใจเสนอ ช่วง นิทานอีสาน แล้วก็ยองนั่นแหละควายตายแสงคือเก่า บ่ยอมอีกพญาพิมพ์ทองเสือที่สองยังบ่ยอมเลย บอกยังยังกูยังบ่ยอมกูยังมีแนวอื่นอีกที่ท่ามึงอีก ก็คือเอาช้างมาส้นกัน เทื่อที่สามส้นช้าง ท้าวกำพร้ากลับไปสร้างน้ำแล้วสิขออาสาสร้างน้ำคือหยัง <laughs> สร้างน้ำมันต้องโตใหญ่เนาะในนิทานบ่บอกเลยแต่ผมสันนิษฐานว่ามันสิโตใหญ่กว่าช้างบกช้างธรรมดาเนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าควายเนี่ยควายน้ำหรือ water buffalo เนี่ย ในภาษาอังกฤษ water buffalo ในภาษาบ้านเฮานี่ก็คือควายท่ามนั่นล่ะควายท่ามมันโตใหญ่เลยครับ แถวราศีสไลแถวพี่น้อง แถวเขื่อนราศีนี่ รู้จักกันดีเพราะว่าเวลานั้นเขาจะปล่อยควายลงปล่อยควายลงท่าม ควายท่ามนี่กินแต่หญ้าดีๆอาหารสมบูรณ์เป็นควายที่โตใหญ่กว่าควายธรรมดานะเอิ้นว่าควายท่าม อันนี้ช้างก็สิแม่นช้าง ช้างน้ำก็สิแม่นช้างท่าม เออ ควายท่ามในภาษาฟิลิปปินส์เอิ้นว่าคาราบาวเอิ้นควายท่ามว่าคาราบาววงดนตรีใดที่ตั้งชื่อว่าคาราบาวนั่นแหละวงควายท่าม <laughs> อันนี้แปลตามโตเลยนะครับเพราะว่า คาราบาวคือ Water Buffalo ในภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกัน Water Buffalo ล่ะสำเนียงอังกฤษ ก็ <coughs> ช้างน้ำส้นกับช้างบกช้างโคก บ่ต้องฟังผลลัพธ์อีกอันนี้ก็ได้ ช้างน้ำก็ย่องเอา เสร็จอีก พญาพิมพ์ทองยังบ่ยอมอีกเด้ <laughs> บ่ยอมว่าซั่นเอามันหมดแล้วบัดนี้หมดแนวสิส้นกันแล้ว หมดแนวสิมาตำกันแล้วสิเอาหยังบัดนี้ พญาพิมพ์ทองว่าเอ้าในเมื่อสัตว์กูตายมีไก่กูตายควายกูตาย ช้างกูตาย บัดนี้มึงต้องกินบังคับให้ท้าวผีน้อยว่ามึงต้องกินให้หมด ถ้าบ่หมดก็ถือว่าเอากติกาเก่านั่นแหละบ่หมดถือว่ามึงแพ้กูเอาเมียมึง <laughs> เฮ็ดจังไดบัดนี้ ขาทาสในสต็อกของไอ้ท้าวกำพร้ายังบ่หมดเด้บัดนี้ บัดนี้พญาหงส์นะครับ พญาหงส์อาสาออกมา พญาหงส์คือหยัง ในหลายๆทีบอกว่าเป็นพญาอินทรีเป็นนกอินทรีว่าซั่นแต่ผมว่าบ่แม่นดอก ผมว่าเป็นนกยักษ์ว่ะ นกยักษ์นี่มันสิอยู่ในนิทานเด้ฝรั่งเขาเอิ้นว่าฟีนิกซ์ นกฟีนิกซ์ คือนกยักษ์น่ะโตจั่งใดก็บ่รู้แหล้วมันนิทานเนาะแต่มันโตใหญ่ เพราะว่าพญาฮุ้งนี่กินเรียบเด้อครับ ในเรื่องนางคำกองในเรื่อง จำปาสี่ต้นนี่พญาฮุ้งนี่อันเดียวกันนี่แหละ พญาอินทรีบ่บ่น่าสิกินหลายปานนี้ <laughs> ผมว่าเป็นพญาพญาฮุ้งนี่คือคือนกยักษ์เนี่ยคือฟีนิกซ์ <laughs> ของฝรั่ง พญาฮุ้งว่าบอกแปลงกายเป็นฮอดมือมาก็แปลงกายเป็นท้าว กำพร้า ซัดเรียบแล้วยังบ่อิ่มด้วยซ้ำไปยังบ่เคิ่งท้อง <laughs> กินช้างกินไอ้ควายกินไก่ แพ้อีก พญาพิมพ์ทองเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ให้กินก็มันก็กินหมด เฮ็ดจั่งใด เอาอีกยังบ่ยอมบอกว่าเอาจั่งซี้ <laughs> มันแข่งทางบกกันแล้วเนี่ยมาแข่งทางน้ำกันเถอะเว้ย แข่งเรือ มาสวงเรือกัน สวงมาจากคำว่าช่วงชิงนี่แหละสวงช่วง ก็คือญาติแย่งกันช่วงชิงกัน <laughs> เรือสวงมาสวงเรือกัน มาแข่งเรือ พอแข่งเรือบาดนี้แนวของในสต็อกของท้าวมีหยังบัดนี้ ท้าวกำพร้า ก็มีพญานาคเลยครับบัดนี้เหลือพญานาคเลยบัดนี้พญานาคบอกมาข้อยเอง อาสาแข่งกับเรือ มันสิเหลือบ่ครับพญานาคกับเรือพายแข่งกันเนาะ เรือพายเป็น พ่อใหญ่พิมพ์ทองนี่พญาพิมพ์ทองมันอยู่นำเรือนำ <laughs> ลงเรือไปนำเขา <laughs> คิดว่าจั่งใดก็ชนะนะ เพราะว่าทางบกแพ้ทางน้ำก็ต้องชนะนะ พอพญานาคแปลงกายเป็นเรือแข่งกันมันสิเป็นเหลือบ่ครับ <laughs> พญานาคก็ ตีแล้วตีเรือขาด ขาดเครื่องทอง คือขาดสองท่อนนั่นแหละ พอแล้วก็ พญานาคก็เมี้ยนเลยบ่ต้องรอให้มาท่าให้กินกันหมดอีก <laughs> กินคนทั้งเรือหมดแอ่งแซง <laughs> ก็ปรากฏว่า ยังบ่ยอมแพ้เด้ <laughs> พญาพิมพ์ทองตาย ตายขึ้นไปเป็นผีแถนว่าซั่นในนิทานจักเป็นจั่งใดผีแถนเนาะ คือผีของแถนแถนตายแล้วเป็นผีนะ <laughs> ผีของแถน ผีแถน ตายไปยังบ่ยอมอีกเด้ยังอยากได้นางสีดา คิดอำลำอำลำอยู่ว่าโอ้ยนางผู้งามคือสิผู้งามแฮงนางอันนี้ พญาพิมพ์ทองตายไปเป็นแถนแล้ว เป็นผีแถนแล้วก็ยังอยากได้คือเก่าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้อยากได้ ก็เลยมีผู้ซอยเด้บัดนี้เกิดขึ้นมาผู้ซอย ผู้ซอยของพญาพิมพ์ทองในคาบของผีแถนคือ บางหลั่ว บางหลั่วนี่บอกบางหลั่วนี่มีคุณสมบัติพิเศษ คุณสมบัติพิเศษของบางหลั่วคือสามารถเรียกวิญญาณหรือเรียกขวัญคนใด คือคนตะวันออกโดยเฉพาะคนลาวเฮาหรือคนไทยก็แล้วแต่ละ ถือว่าขวัญสำคัญนะครับชีวิตถ้าขาดขวัญแล้วคือตายเด้ ขวัญขวัญหนีดีฟอนี่ก็ก็ป่วยล้มเจ็บกันได้ถ้าขวัญหนีขวัญหายขวัญ ถูกเรียกขวัญไปหมดนี่ก็ตายเด้ บางหลัวบอกว่าบ่ยากคันอยากได้นางนี่ข้อยสิเอิ้นวิญญาณเรียกวิญญาณให้ บางหลัวก็เรียกวิญญาณของนางสีดานางสีดาก็ตาย ตายไปเป็นผีไปเฝ้า ผีแถนพญาพิมพ์ทอง ส่ำนี้ก็เอาเด้อ <laughs> ได้แต่วิญญาณไปก็เอา พอ วิญญาณออกจากร่างนางสีดาก็ตายบัดนี้ ตายแล้วจั่งใด บัดนี้ผู้ซอย นี่แหละพระเอกเข้ามาอีก <laughs> ผู้ซอยพระเอกของเฮาคือผีน้อย ผีน้อยบอกว่า อย่าเพิ่งเผาบอกท้าวกำพร้าว่าอย่าเพิ่งเผาเด้อว่าซั่น เดี๋ยวเนี่ยถูกเรียกวิญญาณตัวนี้ เรียกขวัญไปตัวนี้ขวัญบ่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวข้อยสิไปสิไปเอาขวัญนางกลับมาอย่าฟ้าวเผาเด้อว่าซั่นอย่าว่าเผาคาบนางเผาศพนาง พ่อ ว่าแล้วก็ผีน้อยก็ขึ้นไปเทิงคือสิขึ้นเนาะภพของ ผีแถนนี่อยู่ไสก็บ่ฮู้คือสิขึ้นไปเทิงเทิงอีกภพหนึ่งอะนะ <laughs> จักภพใดล่ะภพของผี พอขึ้นไปโอ้ยทางนั้นกำลังกำลังฉลองกันอย่างใหญ่เพราะว่าเรียกวิญญาณมาได้วิญญาณนางสีดามา พางคิงมาใกล้ๆตัวมาแนบคิงของผีแถนดีใจ เลยฉลองจัดงานฉลองให้บางหลัว ฉลองกันก็คือกินเหล้ายาปลาปิ้งเฮานี่นะ บางหลัวเมา บ่ฮู้ <laughs> บาง บางเมาเป็นได เออ ปรากฏว่าบางหลัวเมา เมาแล้วกลับบ้านบ่ได้ <laughs> ในนิทานว่าจั่งซั้น มีเรือนนำเด้มีบางนี่ก็สำคัญมีเรือนเนี่ยบ่ได้อยู่โกนคือจั่งบางบ้านเฮา กลับเรือนบ่ได้เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ พอดีกับสบโอกาสของผีน้อยผีน้อยบอกว่าบ่ยากว่าซั่นเดี๋ยวข้อยสิพาไปส่งเรือน ไปข้อยสิเกียเมือบ้านว่าซั่นเกีย <laughs> คำว่าเกียนี่ก็สำคัญเด้ครับเกียคือเอาขึ้นหลังอะนะขี่หลังอะนะ <laughs> ขี่หลังกับตะขาบกอดขา กอดขาผู้ขี่ ขี่ตะภาพขี่ขาบ เจียเมื่อเฮือนพอฮอดกลางทาง ผีน้อยก็วางแผน พ่อปง บางเมาลงมาสานของ สานของด้วยไม้ไผ่ด้วยตอกไม้ไผ่ พอสานแล้วแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยบางหลัวมึงลองเข้าไปเบิ่งดูในในของ ลองเข้าไปในของเบิ่งดูว่าซั่น เข้าไปแล้วมึงบูออกมาดูมึงบูออกมาได้บ่ว่าซั่นบางหลัวก็เทิงเมาเทิงอยากนอน <laughs> เอาเอาเอาเข้าไปพอก็ตีนถ้ำออกมาตีนถ้ำนะ <laughs> คือบูออกมาบูออกมาได้เอ้าตายแล้ว <laughs> มันขังมันบ่ได้นี่วะ เอ้ยไอ้ ผีน้อยก็มาคิดใหม่อีก บัดนี้เอาลวดบัดนี้เอาเส้นลวดมาสานสานของ ลวดจังแม่นลวดหยังล่ะคือสิเป็นโลหะนั่นล่ะยังค่อยเอิ้นว่าลวดเนาะ พอสานของด้วยลวดแล้วก็เลยเว้าคือเก่าล่ะเอาบักบางลวดมึงลองเข้าไปใหม่มึงออกมาได้คือเก่าบ่ว่าซั่น บางลวดเข้าไปอีก <laughs> บัดนี้ติดเด้อครับบัดนี้ออกบ่ได้เพราะมันเส้นลวดเนาะ มันบ่คือตอก <laughs> ไม้ไผ่ ออกบ่ได้พอออกบ่ได้ก็เท่านั้นก็ผีน้อยก็ฮู้ว่ามันออกบ่ได้ก็ปิดง่าของง่าของนะครับฝาของก็เอิ้นว่าง่าของ ปิดง่าของ พายของมาหาท้าวกำพร้าบอกเนี่ยได้โตมันแล้วจำเลยมาแล้วเอาเฮ็ดจังไดก็มันบัดนี้ บอกเอามันออกมาดูออกมาเว้ากันดู ก็เลยถามรีดเอาความลับเด้ <laughs> รีดเอาความจริงบอกมึงเฮ็ดจังได มึงเป็นผู้เรียกไอ้วิญญาณเรียกขวัญนางสีดาไปเป็นบ่มันบอกว่าแม่นว่าซั่น ถึงเมาเนี่ยเนาะ <laughs> บอกเพราะฉะนั้นมึงต้องเรียก วิญญาณนางสีดากลับมาสู่ร่างคือเก่า บางหลัวก็เลยเรียกมาให้นางสีดาก็ฟื้น ของย่องขึ้นมา <laughs> ฟื้นชีพขึ้นมา <coughs> ผีน้อยเลยถามอีก มึงเอาหยัง เรียกขวัญคนว่าซั่น บางหลัวบอกว่ากูก็ใส่ลิ้นนี่แล้วว่าซั่น เพราะว่าลิ้นเท่านั้นแหละ ผีน้อยก็จัดการตัดลิ้นของบางหลัว บางหลัวก็เรียกขวัญคืนบ่ได้เพราะมันบ่มีแนวเรียก <laughs> ว่าถูกตัดลิ้น บัดนี้ไทบ้านไทเมืองเห็นว่าเมืองนี่ว่างเว้นจากผู้ปกครอง ก็เลย เชิญท้าวกำพร้าผีน้อยขึ้นนั่งเมืองครอบครองเมืองตุ่มไผ่ <laughs> อยู่เย็นเป็นสุขนิทานก็จบแบบ happy ending พระเอกได้กับนางเอก จบนิทาน มาถึงภาควิเคราะห์ ลองฟังวิเคราะห์แต่ว่า ต้องต่อคลิปหน้าครับเพราะว่าคลิปนี้มัน ยาวแล้วเนาะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมติดตามภาควิเคราะห์กำพร้าผีน้อยครับ สวัสดีครับ